แม่มดน้อย 13 สิงหาคม 2568 ข่าวแรกนะคะโคโคโค่โชว์ฟอร์ม โคโคโค่โชว์ฟอร์ม งบที่2/68 สุดแกร่ง กำไรแตะ 77 ล้านบาทโต 19.94% รายได้รวม 1,803 ล้านบาทพุ่ง 16.33% หนุนโดยผลิตภัณฑ์กะทิน้ำมะพร้าวอาหารสัตว์เลี้ยงเติบโต ข่าวต่อไปบ้านปู ซื้อกิจการ Bedrock Production บ้านปู ซื้อกิจการ Bedrock Production ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ Upstream และธุรกิจกลางน้ำ Midstream แหล่งบาร์เนส รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา มูลค่า 11,966 ล้านบาท คาดแล้วเสร็จเดือนตุลาคม 68 ข่าวต่อไป NKT เปิดงบสวย คาดเปิดนครธน 2 ไตรมาส 4 นี้ NKT เปิดงบไตรมาส 2/68 กวาดรายได้รวม 492 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4% กำไรสุทธิ 42 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1% เร่งเดินหน้าลงทุนเต็มสูบทั้งนครธน 2 Long Life Center ขยายเตียงนครธน 1 เสริมพลังรุกตลาดสุขภาพ คาดเปิดนครธน 2 ไตรมาส 4 นี้ ดันรายได้เติบโต 8-10% ตามแผน โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com